เราทำยังไงดี เรารอเนาะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปชมสนาม EF สร้างปัญญาบูรณาการฐานผจญภัยลูกเสือของโรงเรียนวัดในไร่นะคะ เดี๋ยวติดตามชมด้านนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
หนึ่งทับสองหนึ่งทับสี่ ฐานลอดถ้ำเสือนะคะ ก็จะเล่นให้เด็กๆอะมุดปากท่อเข้าไปเนาะ จากฝั่งหนึ่งไปสู่อีกฝั่งหนึ่ง เป็นการที่ให้เด็กๆเนี่ยเขาได้ ยืดหยุ่นความคิดเนาะว่าเขาอยากเข้าไปแล้วเขาจะเป็นยังไงหรือว่า เอ่อสร้างจุดมุ่งหมายให้ตัวเองนะว่าต้องออกไปอีกด้านหนึ่งแล้วเขาจะได้เจออะไร ซึ่งในฐานแรกนะคะ ก็จะมีทั้งสองกิจกรรม เป็นฐานลอดถ้ำเสือและอีกอย่างหนึ่งก็คือฐานสไปเดอร์แมน โดยที่ให้เด็กๆเขาได้ดึงเชือกขึ้นมาจากด้านล่าง จะให้เด็กๆเล่นให้ดู ขึ้นได้เลยลูก
อ่าเข้าแถ
ทีละคนให้สารทีละคน
วเป็นคนนะคะ
ใจเย็นๆนะ
เราเป็นคนนะคะ ใช่
ฐานเดินบนยอดไม้นะคะ ก็จะให้เด็กๆได้เดินบนตอไม้ เดินได้เลยลูก ความสูงของตอไม้นะคะ ก็จะสลับกันสูงต่ำเพื่อฝึกการทรงตัว และหลังจากนั้นนะคะ เด็กๆจะได้มาเดินที่คานทรงตัวค่ะ เพื่อฝึกการทรงตัวของเด็กๆให้มีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ ฐานเครื่องเล่นสนามนะคะเป็นจะเป็นฐานที่เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเครื่องเล่นชิ้นใหญ่แล้วก็มีสไลเดอร์ให้เด็ก ให้เด็กๆเขาได้ฝึก การอดทนรอคอยการแบ่งปันนะคะ ลงมาเลย ลงมาเลยลูก ฐานต่อไปนะคะ จะเป็นฐานปีนหน้าผาค่ะ เด็กๆปีนได้เลยลูก อ่า เด็กๆจะได้ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ในการปีนป่ายขึ้นไปเพื่อที่จะข้ามไปสู่อีกฐานหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นฐานกำแพงเชือกค่ะ ค่อยๆลงนะคะ เย้ อันนี้นะคะจะเป็นฐานชิงช้าค่ะ เด็กๆชอบมากเลย เด็กๆชอบมากไหมลูก ค่ะ ชอบโบกมือให้กล้องหน่อย ยิ้มหน่อยลูกน้องมิ้น ต่อไปนะคะจะเป็นฐานสะพานลิง เด็กๆจะได้เดินบนไม้คานที่ผูกด้วยเชือกนะคะ เด็กๆจะได้ฝึกการทรงตัว เดินได้เลยลูก เก่งมากเลย เอามือจับเชือกไปด้วยนะคะ โบกมือให้กล้องได้นะ บ๊ายบายกล้องได้นะ ในส่วนของแผ่นไม้ด้านล่างไปนะคะ เป็นฐานหงอคงค่ะ เด็กๆเขาได้ฝึกการทรงตัวเดินบนล้อยางค่ะ เดินเลยลูก ไป อีคิวขึ้นค่ะ ขึ้นได้ไหม ไป ค่อยๆเดินไปค่ะ ค่อยๆเดินไป ไม่เป็นไรลูกก็ขึ้นใหม่ ช้าๆหน่อย น้องเดินช้านิดนึง น้องเดินช้านิดนึงใจเย็นลูก ฐานบ่อทรายนะคะ จะเป็นฐานที่เด็กๆชอบมากที่สุดนะคะ เราจะมีอุปกรณ์การเล่นทรายให้กับเด็กๆได้เล่นด้วย เด็กๆสนุกไหมคะ
สนุ
โบกมือให้กล้องหน่อย
ก
เด็กๆชอบสนาม EF ของเราไหมลูก
ชอบ
ชอบอ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะจัดแถวค่ะจัดแถว แถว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  แถว อ่ะ ไหนจะอยู่ตรงไหนคะ เรียนแล้วถึงเวลาเรียนแล้วค่ะ
มังกรผู้ชายอยู่แถวไหน
อยู่นะเหมือนกันครับ
ดูซิไม่รู้ดิไม่รู้
อ่ะ